กำลังจะถึง บริเวณ ผาเขมราชนะครับซึ่งเป็นผาแรก อยู่ด้านทิศตะวันออก เฉียงเหนือนะ บนฝั่ง สวนหักแพง ฝั่ง อ่างเก็บน้ำบ้านหนองผักแวน เราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเห็น ทะเลหมอก ที่อยู่ด้านล่าง โอ้ เป็น แสงที่ สวยถ่ายแม่นมาท่านแต่เช้า น่าจะได้แสงที่งามกว่านี้ แต่ว่าผมคือมาตอนสายแล้ว แต่เรามองไปด้านทิศตะวันออกจะเห็นหมอก เห็นทะเลหมอกเป็นแผ่นเลยนะครับ เห็นทะเลหมอกเป็นแผ่นเลยมื้อนี้ โอ้ สุดยอดจริงๆ คุณครับเราจะเห็นทะเลหมอกแผ่นกว้างเลย นะฮะไปทุกมุม วันนี้นะฮะสวยมากสำหรับ ภูด่านทอง มื้ออื่นนะฮะ มื้ออื่นมาได้นะฮะ ผมเชื่อว่าช่วงนี้ เรายังจะเห็นเป็นทะเลหมอกยามเช้านะฮะเอาตามไปน้ำกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พ่อหนูด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วย กิ้ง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 
เอา ขึ้นไปบนภูครับมื้อนี้กับบ่าวอัน เหมือนเดิมเห็นหมอกหลายๆ เราต้องลุ้นครับว่าขึ้นไปข้างบนแล้ว หมอกสิหลายคือจังที่เฮา กำลังเดินทางขึ้นไปบ่ นะสักครู่เก็บภาพมาฝากครับ จุดเช็คอินชุดแรกครับ เพราะเราคู่กัน เฮาเดินขึ้นไป ข้างบนนี่500 เมตรน้ำกันนะครับ ถนนก็ จะประมาณนี้ทางขึ้นไป ตามไปน้ำกันนะครับ ตอนนี้เข้ามาฮอด จุดเช็คอิน จุดที่2ใส่เวลาเดินทางมา10 นาที วันนี้ ผมเดินทางแบบ บ่ได้พักเลย เราจะเห็นแสงแล้วก็เห็นหมอก นี่คือแสงที่ ผมจะไปฝากพี่น้องมื้อนี้ครับ10 นาทีวันนี้แบบไม่พักเลย เดินต่อครับเดี๋ยวไม่ทันหมอก ไปครับ ภูด่านทอง ในที่สุด เราก็เดินทางมาถึง แม่นบอกอ่าน มื้อนี้เขาใส่เวลา12 นาที
12 นาที
ย่างขึ้นมาจากจุดจอด รถ มาหอดหลังภู12 นาที เพื่อที่จะมาดูแสงนี้ พี่น้องจะเห็น แสงพระอาทิตย์ กับ หมอก เฮาลุ้นกันว่ามื้อนี้ หมอกจะนิ่ง หรือว่าหมอกจะลอยคือทุกมือ ทุกมือจะเป็นหมอกลอยนะ มื้อนี้หมอกนิ่งบ่ ผมมองจากด้านล่าง มองจากสวนหักแพง หมอกเป็นก้อนครับก็เลยตัดสินใจขึ้นมา แต่ว่า เมื่อขึ้นมาหอดหลังภูแล้วจะเป็นก้อน หรือบ่เป็นก้อน หมอกจะหลาย เมฆจะหลายคือเราเห็นอยู่ข้างล่างบ่ มาลุ้นกันครับ ไปนำกัน ใส่เวลา12 นาทีครับ อยากใจทุกท่านนะครับ ขึ้นมาง่ายครับ เมื่อยในจังน้อยพอดีได้เหงื่อเหมือนกับเราออกกำลังกายช่วงเช้า นะมาได้เลยนะครับภูด่านทอง ตี 5ยังมาทัน6 โมงยังมาทันตอนนี้นี่6 โมงเช้าครับ นี่ แสงขาว ด้านหน้า ดูครับ หมอก ฝั่งทิศตะวันออก เราจะเห็นนะครับมื้อนี้ ดวงอาทิตย์ เข้ากับ หมอก โอ้ ด้านหน้าครับ โอ้ สุดยอดครับนี่คือ ภูด่านทอง เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยครับ กำลังจะถึง บริเวณ ผาเขมราชนะครับซึ่งเป็นผาแรก อยู่ด้านทิศตะวันออก เฉียงเหนือนะ บนฝั่ง สวนหักแพง ฝั่ง อ่างเก็บน้ำของน้องแวน เราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเห็น ทะเลหมอก ที่อยู่ด้านล่าง โอ้ เป็น แสงที่ สวยถ่ายแม่นมาท่านแต่เช้า น่าจะได้แสงที่งามกว่านี้ แต่ว่าผมขึ้นมาตอนสายแล้ว แต่เรามองไปด้านทิศตะวันออกจะเห็นหมอก เห็นทะเลหมอกเป็นแผ่นเลยนะครับ เห็นทะเลหมอกเป็นแผ่นเลยมื้อนี้ โอ้ สุดยอดจริงๆ คุณครับเราจะเห็นทะเลหมอกแผ่นกว้างเลย นะฮะไปทุกมุม วันนี้นะฮะสวยมากสำหรับ ภูด่านทอง มื้ออื่นนะฮะ มื้ออื่นมาได้นะฮะ ผมเชื่อว่าช่วงนี้ เรายังจะเห็นเป็นทะเลหมอกยามเช้านะฮะ ตามไปนำกันครับ เรามาถึงฝั่งด้านทิศตะวันออกนะครับเดินทางมาจากจุดที่ เข้าขึ้นมาหอดที่แรก ประมาณ บ่ถึง100 เมตรครับเราก็จะเห็นจุดชมวิวต่างๆ ตาม ริม ภู นะฮะ เราเดินไปเรื่อย จาก หลังภูนะที่เราขึ้นมาหอดที่แรกเดินมาที่ผาชมตะวันตามเรียบ ไอ้ หน้าผา ภูด่านทอง เรา จะเห็นวิวทิวทัศน์ละกะมาหอด จุดชมวิวนะคือผาชมตะวันนี่ เฮาย่างมาจากหันเพียง100 เมตรเฮาก็จะหอดแล้วนะมื้อนี้เฮาจะเห็นหมอกเลยนะเป็นทะเลหมอกที่บอกได้เลยว่า สวยมาก นี่ มาเบิ่งน้ำกัน สวยมากครับเห็นบ่เป็นทะเลหมอก ที่ขึ้นฝั่ง ตรงนั้นคือภูผาผึ้งนะครับ เป็นภูผาผึ้งตอนนี้นี่คือหมอกปกคลุมทั้งหมด แทบจะว่าเห็นภูเลย นะฮะตรงนี้นี่เป็นลานหินเกิ้ง นะ เป็นลานหินเกิ้งอยากให้พี่น้อง มาพ่ออยากให้พี่น้องมาเบิ่ง ผมต้องเก็บภาพนิ่งไปนำนะเพราะว่าโอ้มือนี่สวยครับบรรยากาศสวยสวย เอาตามไปนำกันครับ โดยมีเจ้าดำนะฮะนำทางเหมือนเดิม ไปครับพี่น้อง นี่เราเดินทางมาหอดแล้วครับ ตรงนี้นี่เป็นมุมผาตอด โอ้สวยมากครับวันนี้หมอก หลายเลยครับ นี่ครับ มุมผาตอด จุดถ่ายภาพที่สวยอีกมุมหนึ่ง นะฮะ พี่น้องเบิ้งน้ำกัน โอ้ยอยากให้ ทุกท่านนะฮะได้มาเห็น มุมนี้ เป็นมุมที่ สวยล่ะครับมันเป็นทะเลหมอก ยามเช้าที่สวยเลย นะ โอ้ย มุมสวยมุมสวย บ่ต้องคิดหลายครับมืออื่นมาเลยครับ มืออื่นนี่มาเลยตอนเช้าพ้อกันอยู่ที่ สวนฮักแพงมื้อนี้วันที่18พฤศจิกายนนะครับ2563ไปเดี๋ยวผมพายางขึ้นไป นี่ครับผาตอด มา แบบบ่ต้องตัดกันเลย มามุมนี้ มามุมนี้ครับสวยๆ ตรงนี้คือ เดี๋ยวให้เบิ่งป้ายก่อน นะตรงนี้คือผาตอด นะฮะนี่ผาตอด ยางมาผาตอด พี่น้องจะเห็น ไหม ความสวยงามของภูบ้านเรา โอ้ยบรรยากาศเช้านี่ คุ้มค่า กับที่ผมอยากมา พี่น้องจะเห็น ขออนุญาตนะครับ เก็บภาพมุมนี้งามๆซะก่อนนะครับ เราจะเห็นความสวยงาม สำหรับเช้านี้ บนภูด่านทอง บ่าวอันอยู่บ่าวอันยืนดู บ่าวอันกำลังถ่ายภาพอยู่ครับ ผมว่าจะมาเก็บภาพ เดี๋ยวผมจะพายางไปที่ ผาชมตะวันนะครับไปต้นไม้ในตำนาน แล้วก็จะไปที่ ลานห้าพระองค์ นะตรงที่มุมงามๆ นี่ มาที่นี่ครับ ผาชมตะวัน เราจะเห็นเลย ตะวันอยู่ตรงนี้ ด้านหลังจะมีทะเลหมอก สวยๆเราได้เห็นเลยมื้อนี้โอ้ยเสียดาย คิดถึงลุงจำลองเหลือเกิน นะถ้าหากว่าลุงจำลอง ได้มา แล้วก็เห็นแสงแบบนี้ ในมื้อที่ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา น่าจะได้ภาพ ที่งามๆเลยสำหรับลุงจำลอง คิดฮอดนะครับอาจารย์ ทวี อาจารย์ทวีศักดิ์ช่องเจ็ดสีเฮานะฮะหรือว่าพี่ก้องพร้อมทั้ง บาวบ๊อบบี้ นะ ทุกๆท่านฮะคือฮอดคือถึงนะครับเด้อ โอ้ยวันนี้สวยมากเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับ เอาให้เจ้าดำครับเป็นได้แบบยามเช้าดำดำ เอาพี่ลงมา มาพี่มาพี่ ดำดำ ดำเว้ยมาลูกมา มาพี่ มาเบิ่งไปอยู่งามน้ำกัน ครับเราจะเห็น ลุกขึ้นที่ละดำ ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้ว ครับวิวสวยๆอยู่กับเจ้าดำ มุมมือนี่ มากเลยครับ อยากจะให้ทุกท่านได้มาเห็น บรรยากาศเช้านี้ ที่ภูด่านทองนะครับ เอาอยู่กับบาหวาน สวยๆครับมุมนี้ นี่ ดื่มด่ำจากมุมต้นไม้ มุม เดี๋ยวผมจะพาไปอีกหนึ่งมุม นะมุมที่สวยนะเราสามารถที่จะ เล่นได้กับต้นไม้ นี่ เอายางลงมานิดนึงครับ เอายางลงมาอีกนิดนึง มาที่ลานห้า พระองค์ ซึ่งมุมนี้สิมีแหลมตะวันฉาย นะ ซึ่งแหลมตะวันฉายก็คือ นี่ครับมุมต้นไม้นี่กับต้นไม้ต้นนี้ ก็จะเห็นหมอกที่อยู่ด้านหลัง ทอดยาวไปเลย นี่คือ ภูด่านทอง วันนี้ครับวันที่ 18นะฮะ18 กันยายน 2563 เราจะเห็น ภาพนี้ นะผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนิดนึงนี่ครับ บนหลังภูนะฮะเราจะเห็น หมอกลอยด้านบนเลยมื้อนี้หมอกหลายครับ หมอกคุ้ม ทั่วหลังภูด่านทองเลย นะ สวยครับสวยมากๆแล้วก็จะไป ตรงนี้ เห็นบ่ ครับ จะเป็น ดอกไม้ดอกหญ้า ทั้งหมอกดอกหญ้า มีหลายฝั่งนะครับทอดยาวไปเลยนะฮะ สลับกันไป ตรงที่ทางเฮายางพอดีนะฮะนี่เรากำลังจะย่างกลับไป กลับครับ ภูด่านทอง อย่าลืมนะครับ บ้านหนองผาแว่นตำบลสารภีอำเภอโพไซ กลับแล้วครับกับเช้าที่หมอกเยอะๆวันนี้ บ่าวอัน ลำลาไป
ล้มเรือลงแล้ว
ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปดำ